คุณผู้ชมคะ น้องหมาเกือบโดนรถชนแล้วเมื่อกี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นน้องหมานะคะ ดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวอยู่ตรงนั้นน่ะ คือดูทรงแล้วน้องน่าจะตกใจ ตกใจจากที่มีมอเตอร์ไซค์ขับมาเฉี่ยวเกือบจะชนแน่ คือจริงๆอ่ะอยากจะพูดว่า เฮ้ยโชคดีจังเลยที่พี่เจ้าของเขามาอุ้มไว้ทันน้องเลยไม่เป็นไร แต่ดูสิคะกว่าคุณพี่เขาจะออกมาเนี่ยน้องก็น่าจะขวัญเสียไปแล้วอ่ะ สงสารน้อง หึ น้องไม่ได้จะโดนชนเหรอ เมื่อกี้คืออะไร acting เล่นละคร อะไรตัวแค่นี้เล่นละครเป็นด้วยเหรอ ขอดูภาพอีกรอบนึงนะ ไหนเอาใหม่ เอ่อ จริงๆมันก็ หางเป็นวายอยู่นะ โอ้โหโอ้โหโอ้ตีลังกาสามตลบ ตีลังกาโอ้ดิ้นด้วย อือหือ โอ้โอ้น้องน้องไหวไหม น้องเป็นอะไร เออ น้องก็เล่นใหญ่จริงๆแหละ อ๋อคุณพี่มาแล้ว หรือว่าน้องเรียกร้องความสนใจนะ ไหนไหนดูซิ อ๋อ คือน้องแบบกำลังเดินกินลมชมวิวอยู่ไง แล้วพอมีมอไซค์ขับปาดขึ้นมาอย่างเงี้ย น้องก็เฮ้ยตกใจกันเลยขึ้นตั้งตัวไม่ทันตั้งหลักไม่ทัน เฮ้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอ้ย เออ จะว่าไปแล้วก็สงสารน้องอยู่นะ คุณผู้ชม ดูดิ ดิ้นใหญ่เลยอ่ะ ขวัญเสีย โอ้ ขวัญเอ้ยขวัญมานะ ยังไงคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ จะได้ส่งแรงใจไปเยียวยาให้น้องหายขวัญเสียเนาะ <sighs> สู้ๆนะเจ้าหมาน้อย